บินอยู่กลางทะเลอันเวิ้งว้าง
ถ้าเครื่องยนต์ดับไปหนึ่งข้าง
จะทำยังไงล่ะเนี่ย เวลาบินจากไทยไปออสเตรเลีย มันต้องมีช่วงที่บินข้ามมหาสมุทรอินเดีย หรือถ้าจะบินจากเอเชียไปอเมริกา ยิ่งต้องข้ามมหาสมุทรแปซิฟิกซึ่งไกลมาก บินอยู่กลางทะเลเกือบ สิบ ชั่วโมง
ตามกฎการบินบอกว่า
ไม่ว่าเครื่องบินจะบินไปทางไหน จะต้องมีสนามบินสำรองอยู่ในรัศมี หนึ่ง ชั่วโมงเสมอ ถ้านี่คือสนามบินต้นทาง ส่วนนี่คือสนามบินปลายทาง สองจุดนี้คือสนามบินระหว่างทาง วงกลมเหล่านี้คือรัศมี หนึ่ง ชั่วโมงจากสนามบิน นั่นแปลว่าเส้นทางที่เครื่องบินลำนี้จะบินได้คือ ต้องบินอยู่ในรัศมี หนึ่ง ชั่วโมงแบบนี้ จะไม่สามารถบินตรงจากจุดนี้ไปจุดนี้ได้เลย พูดอีกอย่างคือเครื่องบินจะต้องบินเลาะแนวชายฝั่งไปตลอดทาง ไม่สามารถบินตรงตัดทะเลได้ ซึ่งจะทำให้ใช้เวลาบินเพิ่มขึ้นอีกมาก หรือในบางเส้นทางอาจจะบินไม่ได้เลย ตัวอย่างเช่นนี่คือเส้นทางที่ผมเคยบินจากกรุงเทพไปนิวยอร์ก โดยบินข้ามขั้วโลกเหนือ ไอช่วงที่อยู่ตรงขั้วโลกเนี่ยไม่มีสนามบินระหว่างทาง ทุกอย่างขาวเป็นแผ่นน้ำแข็งไปหมด
อ้าว แล้วที่บินข้ามทะเลไกลๆมันบินได้ยังไง
บินได้เพราะคำนี้ครับ ETOPS หรือ ETTO มันเป็นการรับรองจากหน่วยงานที่ตรวจสอบคุณภาพของเครื่องบินและสายการบินว่าเครื่องบิน สอง เครื่องยนต์แต่ละรุ่นของสายการบินนั้น จะสามารถขยายเวลาการบินออกห่างจากสนามบินระหว่างทางได้มากที่สุดเท่าไหร่ เช่น เครื่องบินรุ่นในภาพได้รับการรับรองว่าสามารถขยายเวลาการบินห่างจากสนามบินได้สูงสุดไม่เกิน
นี้
สอง ชั่วโมง ดังนั้นแทนที่เขาจะต้องบินเลาะแนวชายฝั่งเขาก็สามารถบินตรงตัดทะเลข้ามไปได้เลย หรืออย่าง Airbus เอ สาม ห้า ศูนย์ รุ่นที่ผมบิน สามารถบินออกห่างจากสนามบินได้สูงสุดถึง สาม ชั่วโมง นี่คือสูงที่สุดณตอนนี้แล้ว เพราะฉะนั้นบินไปไหนก็ได้สบาย เดากันดูไหมบินข้ามไปออสเตรเลียใช้ที่ไหนเป็นสนามบินสำรองได้บ้าง
Turnjetrider, all about aviation.